นะครับเพราะว่าฝั่งนี้เนี่ยสองต่อหนึ่ง
นะฮะเราให้เวลาสัมภาษณ์อีกสองนาทีเดี๋ยวเราจะได้เริ่มกิจกรรมกันต่อนะฮะ
นะฮะแต่ว่านะครับ ยังไม่หมดแค่นี้นะฮะเรายังมีอีกนะครับอันต่อไปนี่ก็จะเป็นการวิ่งเปรี้ยวนะฮะวิ่งเปรี้ยวก็คือวิ่งแล้วเปรี้ยวเลยนะฮะ
กินมานม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวติดตามชมแล้วกันนะครับว่าพวกเราว่าฝั่งเราเนี่ยเสียเปรียบแล้วตอนนี้นะฮะเพราะว่าฝั่งผมเนี่ยอายุมากกว่านะฮะ
ทีมของ ดิวพร้อมยังทีมดิวพร้อมยัง
เราอาจจะสู้ไม่ได้นะอันนี้อันนี้ยกให้ก่อนนะครับเป็น
พร้อมแล้วนะฮะพร้อมแล้วนั่งหลังกลวยได้เลยนั่งหลังกลวยนะฮะแถวหลังกลวยได้เลย
เป็นทีมกวางทีมกวาง นะเดี๋ยวเจอกันครับ
อ่านั่งเลยนั่งเลย อย่าไปนั่งอย่างนั้นนะสงสารกลวย นั่งเลยฮะนั่งเลย นั่งฮะแถวแถวแถวตอนนะฮะแถวตอน อ่า เอาละฮะ ต่อไปฮะ ช่างช่างภาพนะช่างภาพขยับขยับหลบสนามหน่อยฮะขยับไปอีกนะห้าเมตรเลยฮะห้าเมตรเลยขยับถอยหลังนะครับเพราะว่าเราต้องใช้พื้นที่นะฮะต้องใช้พื้นที่ ทีมนู้นนะสิบห้าท่านนั่งลงก่อน นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน อ่านั่งลงกับพื้นไม่ได้เลย อันนี้เราทำความสะอาดมาอย่างดีแล้วนะครับ อ๋อโอเคนะฮะ ฝั่งนู้นนะฮะนั่งยองๆรอไว้ก่อน อันนี้เราบอกแล้วนะครับไม่ใช่วิ่งเปรี้ยวธรรมดา เพราะเราเป็นวิ่งเปรี้ยวซูเปอร์แมนด้วยฉะนั้นซูเปอร์แมนก็ต้องนุ่งกางเกงในไว้ข้างนอก จารย์เจี๊ยบครับเดี๋ยวเราให้หัวหน้าทีมนะครับเลือกสีของซูเปอร์แมนเราได้เลยนะว่าจะเอาสีไหน มีสีแดงอันนี้ผ่านการใช้งานมาแล้ว ผ่านการใช้ไม่สกปรกฮะ อันนี้เราไว้ทำกิจกรรมอย่างเดียวนะทำอ๋ออันนี้ฮะเมื่อกี้มีกระซิบบอกมาว่าให้หัวหน้าทีมเลือกแล้วก็เชียร์อย่างเดียวตกลงเอาสีนี้นะฮะ อ่าให้ให้เลือกอย่างเดียวนะฮะโอเคโอเคตกลงนะรุดเลือก ไม่ต้องเขาบอกไม่ต้องนะไม่ต้อง อยากวิ่งไหมฮะ ไม่เพราะว่าวิ่งครั้งเดียวแล้วก็ไปต่อหลังก็ไม่ได้วิ่งเยอะอะไร อ่าได้ได้ฉะนั้น หัวหน้าทีมตกลงเอาสีไหนเอาสีไหนเอาสีนี้นะ ฟังนะกติกาง่ายๆได้ยินเสียงนกหวีดปุ๊บให้หยิบกางเกงนะใส่ ใส่ก่อนใส่ด้วยนะ ใส่ด้วย
ใส่ด้วย
ใส่แล้วก็วิ่งไปอ้อมดิวก็วิ่งมาอ้อมหลักนี้นะครับถ้าวิ่งไปแตะหลังของของเพื่อนฝ่ายตรงข้ามเราได้ถือว่าชนะ ถือว่าชนะไม่สกปรกฮะเพิ่งซื้อมาใหม่ๆฮะ ใส่
ใส่แล้วก็ถอดมาเปลี่ยน
ไม่ต้องงงนะอ่ะเดี๋ยวผมทำตัวอย่างให้ดูนะฮะ เข้าใจไหมฮะ อ่าหลักแรกหลักแรกถ้าวิ่งไปทันหลังเพื่อนแตะหลังได้ถือว่าชนะ ถ้าเราวิ่งมาแล้วนะครับวิ่งมาแล้วก็มาเปลี่ยนให้กับคนต่อไป นะสมมติเราวิ่งไปแล้วนะกลับมาเปลี่ยนให้คนต่อไปถอดคนต่อไปก็สวมแล้ววิ่งต่อโอเคนะ อ้าว ของรถเหมือนกันนะครับวิ่งมาถึงถึงหลักปุ๊บถอดให้คนต่อไปนะถอดให้คนต่อไปใส่ แล้วก็วิ่งต่อไปนะพร้อม ดูนะฮะซูเปอร์แมนรถและซูเปอร์แมนดิว มือกล้องนะขยับถอยหลังอีกคนละสองก้าวนะ เดี๋ยวมีโค้งไม่เข้านะโค้งไม่เข้า ถอยอีกฮะต้องถอยอีกครับเพราะว่าต้องใช้พื้นที่ อ่าเดี๋ยวคือจะเกิดอันตรายได้นะครับ ข้างนู้นนะถอยอีกคนละหนึ่งก้าวนะถอยอีกคนละหนึ่งก้าวเพราะเราต้องใช้พื้นที่ฟังเสียงนกหวีดจากกรรมการนะครับ เอาละฮะ ไปแล้วครับวิ่งอ้อมหลักแรกถอดเลยถอดถอดถอดเปลี่ยนให้เพื่อนเร็ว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 ถอดเปลี่ยนถอดเปลี่ยนถอดเปลี่ยนต้องใส่สองข้างนะใส่สองข้างเร็ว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  เร็วเร็วโอ้ยไม่มีทีมไหนยอมกันเลยเร็ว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  เอาละซูเปอร์แมนนะซูเปอร์แมนออกอาละวาดแล้วเร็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 วครับโอ้โห ดูนะดูนะโอ้มีเลื่อนมีเลื่อนมีเลื่อนซูเปอร์แมนนะครับเริ่มหอยแล้วโอ้ยมีลมมีลมเร็วไม่รีบนี่เร็ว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 ยังทันนะยังทันนะยังทันเร็ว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  เร็วเร็วเร็วยังทัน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 นะยังทันนะโอ้ยช่วงนี้พวกคนมาสูสีมากสูสีมาก เอาละ ไม่ใช่วิ่งเร็วอย่างเดียวนะสำคัญที่ว่าการใส่ เอาแล้วครับโอ้โหทั้งสองทีมบี้กันมาอย่างนะ อาจจะมีล้มเล็กน้อยนะล้มเล็กน้อยไม่เป็นไรเพราะหญ้าเรานิ่มฮะหญ้านิ่ม อ่า ดิวกับลุกมาเชียร์ได้นะมาเชียร์ข้างหน้าได้เร็วจะทันแล้วเร็ว สนามอาจจะลื่นเล็กน้อยสนามอาจจะลื่นเล็กน้อยอ่า ลุกกับดิวมาเชียร์ด้านหน้าได้เลยนะเชียร์ด้านหน้าได้เชียร์ด้านหน้าเอาแล้วครับโอ้โห เอาแล้วนะโอ้โหมีกองเชียร์มาเชียร์ด้านหน้าได้เลยนะเชียร์ด้านหน้าได้เลยลุ้นกับดิวนะไม่ต้องวิ่งแล้วเร็วโอ้โห ดูนะดูนะ ดูความเร็วดูความเร็ว เอาละเอาละครับเอาละครับเอาละครับโอเค โอ้ยมีเรื่องมีเรื่องนะไม่เป็นไรนะ พอพื้นค่อนข้างจะนิ่มนะฝนเพิ่งตกมาอ่ายังไม่ได้ถอดแล้วเสร็จแน่ เอาละครับทันแล้วฮะ จะจะทันแล้ว อ่ายังไม่ถอดเลยนะจะใส่สี่คนนะ เอาละครับเอาละครับเอาละครับ ครั้งที่หนึ่งนะครั้งที่หนึ่งทีม ทีมเดียวชนะไปนะสองในสามมาแข่งสองในสามเหมือนเดิม สองในสามเหมือนเดิมเปลี่ยนข้างด้วยคราวนี้เปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้างด้วยเปลี่ยนข้างด้วยเหมือนเดิม เปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้างเหมือนเดิมแล้วครั้งที่หนึ่งนะทีมเดียวชนะไป อ่า ฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องวิ่งเร็วมากนะชะลอชะลอหน่อยเพราะว่าฝนเพิ่งตกมาแต่ไม่เป็นไรนะพื้นนิ่มอยู่นะพื้นนิ่มอยู่ เดี๋ยวรถนั่งเชียร์ได้นะนั่งเชียร์ได้
พี่ดิวมันเหนื่อยยังไงไม่รู้ เหนื่อยอะไร
คราวนี้นะครับ ระยะเวลาก็จะใกล้นะฮะระยะทางจะใกล้จะใกล้อีกนะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเร่งเวลานะระยะ ทั้งสองทีมพอนะ เดี๋ยวฟังเสียงนกหวีดจากกรรมการนะเราย่นระยะมานะให้ใกล้ให้ใกล้อีกนะ ใส่เลยใส่ได้เลยนะคนแรกใส่เตรียมไว้เลย พร้อมนะ เดี๋ยวฟังเสียงนกหวีดได้เลยนะครับ เมื่อกี้นะครั้งที่หนึ่งนะทีมดิวชนะไปนะ ไปแล้วฮะ เซตที่สองนะโอ้มีลื่นนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่าพื้นยังนิ่มนะพื้นนิ่มเนื่องจากฝนตก เอาแล้วเอาแล้วครับเอาแล้วครับโอ้โห จบอย่างครั้งที่สองฉะนั้นตบมือให้ทีมเดียวหน่อย อ่าแต่ทีมแพ้ก็ไม่เสียใจตบมือให้ทีมรุดด้วย อ่าเดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะไปมี walk rally แต่ตัวแทนกลุ่มละสิบคนที่เหลือนั่งเชียร์เพื่อนอยู่ในเต็นท์นี่ เดี๋ยวจะมี walk rally ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปดู อาร์ ซี จะมี อาร์ ซี ฝังไว้ตรงนู้น อ่ะทุกคนลงไปนั่งก่อนนะอยู่บริเวณเต็นท์บริเวณเต็นท์ อ่าบริเวณเต็นท์นะฮะ ขอคืนด้วยฮะอย่าเอาอย่าแอบเอาไปใช้นะผมต้องใช้อีกหลายงาน อ่าไปนั่งในเต็นท์ก่อนนะฮะไปนั่งบริเวณเต็นท์ก่อนไปนั่งบริเวณเต็นท์ก่อนนะฮะ